ครบ 3 ปี ถ้าไม่รีไฟแนนซ์บ้านมีผลเสียมากไหมครับ นะเพราะเขาจะเชียร์กันนะครับครบ 3 ปีก็ให้รีไฟแนนซ์นะครับจะได้ดอกเบี้ยต่ำลง ผลเสียก็ไม่มากหรอกครับถ้าดอกเบี้ยมันลอยตัวขึ้นไปแล้วคุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา ถ้าก่อนหน้านี้นะครับดอกเบี้ยในช่วง3ปีแรกเนี่ยนะครับภาษาในเรื่องของสินเชื่อเขาใช้คำว่า อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อในช่วง teaser rate นะครับ เราผ่อนบ้านยาว30ปี3ปีแรกเขาจะให้ดอกเบี้ยต่ำๆถ้าเอาดอกเบี้ยณปัจจุบันนะ3ปีแรกเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก 2.5 ถึง 3% จากนั้นนะครับก็จะลอยตัวเป็น MRR MRR ก็คืออัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกหนี้รายย่อยนะภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า minimum retail rate ซึ่งอาจจะเอาไปลบด้วย 0.25 0.5 นะปัจจุบัน MRR ก็ประมาณสัก 6% พูดให้ง่าย ถ้าเกิดว่าช่วง3ปีแรกนะดอกเบี้ยเราต่ำเรา happy อยู่แล้วล่ะนะครับตอนที่เราทำสินเชื่อไปเราก็ต้องชอบมันอยู่แล้วไม่งั้นเราก็ไม่เลือกสมมติดอกเบี้ยเฉลี่ยสัก 2.5% ถึง 3% พอเข้าไปที่4ปุ๊บดอกเบี้ยมันกระโดดไป 6% เราบอกว่าสบาย นะดอกเบี้ยมันไม่ระแคะระคายชีวิตเราเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่นะหรือเราก็เอาไปหักลดหย่อนบ้านอยู่แล้วดังนั้นไม่อีนังขังขอบนะใช้ภาษาโคตรเก่าอีนังขังขอบคือไม่สนใจแม่มอ่ะไม่สนใจอะไรแม่มทั้งสิ้นกูรับได้กับดอกเบี้ยที่แม่งจะแพงหน่อยถูกไหมฮะถือว่าเก๋ ถือว่าเก๋ถือว่าดูโอเคนะถือว่าเราสามารถนะจ่ายกับสิ่งที่แพงกว่าแบบไม่รู้สึกอะไรได้ก็ไม่เป็นปัญหา นะฮะไม่เป็นปัญหาอะไร นะครับแต่ถ้ารู้สึกไม่ดีพอฟังปุ๊บไอ้โค้ชมึงพูดอย่างนี้ก็แสดงว่ามันไม่โอสิวะ ถ้าคิดว่าดอกเบี้ยมันเลยขึ้นไปแพงขึ้นไปแล้วมันไม่โอคุณก็อาจจะมีทางเลือกได้2ทางก็คือขอลดดอกเบี้ย นะกับธนาคารที่คุณใช้สินเชื่ออยู่ปัจจุบันตรงๆไปเลย นะฮะก็บอกเขาว่า3ปีแล้วดอกเบี้ยกำลังจะลอยตัว พี่ก็ไม่อยากรีไฟแนนซ์ไปที่ใหม่ว่ะ นะช่วยทำดอกเบี้ยให้พี่ถูกๆหน่อยได้ไหม ซึ่งปกติเขาก็จะออกเป็น เงื่อนไขให้นะครับลดดอกเบี้ยให้อีกสัก3ปี นะฮะเราก็ นะไปเซ็นชื่อรับเรื่องไว้แล้วก็อีก3ปีข้างหน้าค่อยมาคุยกันใหม่ แต่ถ้าบอกว่า คุยแล้วเขาไม่ให้นะแล้วก็ไม่ happy กับดอกเบี้ยที่เป็น MRR ประมาณ 6% ตอนนี้ ก็สามารถย้ายธนาคารไปรีไฟแนนซ์ได้แต่ก็ต้องทราบว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย นะฮะค่าโอนปัจจุบันอาจจะไม่สูงค่าจดจำนองปัจจุบันก็อาจจะไม่มาก นะครับ แต่ว่าก็ให้รู้ไว้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าประเมินนะฮะค่าประเมินก็ยังคิดอยู่ นะครับค่าจดจำนองตอนนี้รู้สึกมีส่วนลดให้นะครับค่าโอนก็ลดให้ นะพอไหวนะไม่แพงมากนะครับถ้าไม่ถูกใจกับที่เก่าซึ่งเขาไม่ลดให้เราก็ย้าย นะ